สวัสดีครับทุกคน สบายดีเด้อ Hello everyone มาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้ อยู่ที่บ้านตังลางเหมือนเดิมครับทุกคน แต่วันนี้ไม่ได้ไปนาครับ เดี๋ยววันนี้จะไปปากเซครับทุกคนพาปีใหม่ไปทำพาสปอร์ตเนาะ แล้วก็ ไปเล่นปากเซวันหนึ่ง ตั้งแต่มานี่ว่าจะมาช่วยเขาเกี่ยวข้าว ให้เสร็จทุกคนแต่ไม่เปียกฝนตกข้าวเปียกทุกวันเลยครับ ไม่แห้งแห้งนิดก็ตกอีกก็เปียกอีก เมื่อเช้านี้ฝนก็ตกอีกเนาะ แล้วก็ได้ข่าวว่าที่ระยองก็ฝนตกหนักเหมือนกันครับ สงสัยฝนตกเกือบทั่วประเทศไทยแล้วมั้งตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ผมยืนอยู่ บ้านนาขามทุกคน แล้วก็ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นจะเป็นหมู่บ้านปีใหม่เนาะบ้านต่างล่าง เขากำลังทำสะพานครับ ทุกหน้าแล้งเขาจะทำสะพานเนาะ ตอนหน้าฝนก็ข้ามด้วยเรือ ตอนหน้าแล้งก็ข้ามด้วยสะพานไม้ไผ่ เด็กนักเรียนกำลังพักเบรก ออกมาวิ่งเล่นกันบนสะพาน <laughs> ฝั่งนู้นก็กำลังทำ น้อยหนึ่ง แล้วก็ทำฝั่งนี้ แล้วเดี๋ยวก็มาจบกันอยู่ตรงกลางนะผมคิดว่า ผมกับปีใหม่ก็เหลือเวลาอยู่นี่แค่อีก สามสี่ วันเนาะ แล้วเดี๋ยวก็ต้อง กลับไประยองครับ ไปทุกคน เดี๋ยวไป บ้านแม่น้องอ้นไปเอารถใหญ่ แล้วก็ รถใหญ่หมายความว่ารถผมนะ รถจักรยานผมเอ้ย รถมอเตอร์ไซค์ผม แล้วเดี๋ยวไปลุยปากเซงครับ ทุกคนตอนนี้ เรามาเปลี่ยนรถ ที่ที่บ้านน้องอ้นเนาะ เอารถคันนี้ไป จะได้ใส่ของได้เยอะ โอ้โห สภาพรถ เปื้อนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ขนาดบ่ได้เขาไปในวัดเนาะ
วันนี้เรา
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวให้ปีใหม่บอกว่าเราจะไปซื้ออะไรวันนี้
มื้อนี้เฮาสิไปปากเซ่เนาะพี่น้องไปปากเซ่ไป เฮ็ดพาสปอร์ตเนาะเพราะว่าพาสปอร์ตปีใหม่มันใกล้เบิดอายุแล้วเนาะพี่น้องก็บ่ใกล้เบิดอายุหรอกพี่น้อง ประมาณปีหนึ่งพุ่นละยังอีกปีหนึ่งจังสิเบิดอายุแต่ว่า เขาเจ้าแบบว่าถ้าพาสปอร์ตอายุแบบว่า สมมุติว่าอีกหกเดือนพาสปอร์ตเบิดอายุมันก็สิออกจากประเทศบ่ได้นะพี่น้องเฮาก็ต้องเฮ็ดไว้เนาะพี่น้อง และก็มื้อนี้บ๊อบบี้ฝากซื้อรถเล่นให้รถนั่งให้น้องมิมี่เนาะพี่น้อง หนึ่งพัน บาท แต่ว่าเฮาสิ เฮาสิบ่เอาเงินบ๊อบบี้ซื้อดอกเนาะพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สิ ซื้อรถให้หลานเนาะเพราะว่า บ่ทันได้ซื้ออิหยังให้น้องมิมี่เนาะพี่น้อง
ตอนแรกพี่ว่าจะซื้อแหละเอาแย่งกันซื้อแล้วคันนี้
ไป
ไปลุยทุกคน ปากเซเด้อทุกคน
เลี้ยว ขวานะคะ
Welcome to ปากเซ City
เลี้ยวขวานะคะ
ฝนเริ่มมาแล้วฝนปล่อยๆทุกคน แต่ก็ไม่น่าจะตกหนักไม่น่าจะเปียกหรอกเนาะ บรรยากาศในเมืองปากเซเด้อทุกคน โอ้มีรถไฟฟ้าด้วย ปีใหม่ทำพาสปอร์ตอยู่ในนู่นร้านนู้น อย่าตกนะอย่าตกนะ ช่วงเวลาที่ปีใหม่ไปสัมภาษณ์ ทำพาสปอร์ต ผมก็ขับรถขึ้นมาเล่น มาชมวิวแม่น้ำโขงทุกคน ปกติทำพาสปอร์ต ต้องสัมภาษณ์เปล่าผมก็ผมไม่เคยนะ แต่ที่ลาว ที่ลาวต้องไปสัมภาษณ์ครับทุกคน สวยมาก ข้างบนนู้นเป็นวัดครับทุกคน ขึ้นไปข้างบนนู้นคือแบบวิวดีมาก มองลงมาเห็นทั้งเมืองปากเซเลยเนาะ โอ้แม่น้ำโขงกว้างเป็นกว้างเนาะ จะมีเรือประมงอยู่ น่าจะ น่าจะหาปลาครับ หลังจากที่ปีใหม่ไปสัมภาษณ์เสร็จ เราก็แวะมากินเฝอ ร้านเก่าร้านเดิมข้างน้ำข้างแม่แม่น้ำโขงเนาะทุกคน ทำพาสปอร์ตหมดไปกี่บาท
สาม
แพงเนาะ
สามพันกว่า
กี่ปี
ที่มันเขาบอกว่าสิบปีแต่ไม่รู้ว่าจะได้สิบปีหรือเปล่า
อ๋อ แต่แพงเนาะ สามพันแพงกว่าไทยเป็นเท่าตัวเลยนะ
ถ้าเขาเฮ็ดเองค่ะมันสิบ่แพงก็จะประมาณเท่ากันกับไทยถ้าทำเอง แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดเองมันสิช้าหั้นนะ
อืม
ถ้าเราแบบว่าให้คนเฮ็ดให้ เราจ้างเพิ่นมันก็สิไวกว่าจั่งซี้สะดวกกว่า อันนี้เป็นน้ำจิ้มถั่วคนลาวเขาจะมากินน้ำจิ้มถั่วเด้อพี่น้อง
มีอะไรจะให้ ออก
อะไรเหรอ
ออกค่าพาสปอร์ตให้ เอาไป
เฮ้ย มีเงินซื้ออันนั้นให้ร้านแหละพี่น้อง มีเงินซื้อรถให้ร้านแล้วให้น้องมิมีแล้ว เพราะว่าเราสิออกให้น้องมิมีเนาะเราสิบ่ให้บ่บีออก
ช่วย ช่วยปีใหม่ทำพาสปอร์ต เดี๋ยวจะมีคนงอแง เออ
ไม่เคยงอแงเล
<laughs>
ย
จะฟ้อง เอฟ ซี เนี่ย
ว่า
จะซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ แต่ปีใหม่ไม่ให้ซื้อ <laughs>
แพงเกิน
รออาหารมาครับทุกคน มาเด้อทุกคน ฝนตกปรอยๆกับ เฝอร้อนๆเนาะ อืม ใคร ใครมาลาวแล้วไม่ได้กินเฝอหรือว่าข้าวเปียกแสดงว่า ยังมาไม่ถึงเด้อทุกคน โอ้โห ส่วน อร่อยแล้วแหละแต่ขาดเผ็ดนี่ พริกใส่เข้าไปเลย
ระวังเผ็ดนะ
ปุ๊บ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวเปียกเนาะ เส้นมันจะเป็นแบบ ยังไงล่ะ กลมๆเนาะ กลมๆนิ่มๆ แต่ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเฝอจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว เป็นไง ใช่ปะ
แซ่บพี่น้อง อันนี้เป็นเฟอร้านดังของปากเซนะ
เอาดิ ร้านอยู่ริมแม่น้ำโขงนี่แหละทุกคน ใครมาก็ไม่พลาดแน่เห็นร้านเบิ่มเลย โอเคครับทุกคนโอ้ยแดงแป๊ดเลยครับเนี่ย ขออนุญาตเติมพลังก่อนครับ ได้แล้วทุกคน รถของเล่นให้ปีใหม่เออไม่ใช่ให้น้องมิมี่ ดูแข็งแรงเนาะอันนี้เนาะ
แม่ ตอนนี้ทว่าสิซื้ออยู่ในห้างเนาะพี่น้องแต่ว่า
มันไม่ดีเนาะ
รู้สึกว่ามันสิบ่ค่อยแข็งแรงปานใดก็เลย
เราซื้อมาจากร้านนู้น
ก็เลยมา
ของเล่นเต็มเลย
อยู่นอก ราคาก็บ่ลื่นกันปานใดพี่น้องกันในห้างอาจสิถูกกว่าในห้างนิดๆแต่ว่ามันเบิ่งแข็งแรงโอเค
ไปเดี๋ยวเราหาวิธี เอากลับบ้าน วิธีเอากลับบ้านไม่ได้ยาก เอาซุปลงไปในกล่องหลังแล้วก็เอานี่ราด <laughs> เรียบร้อยปะ ทุกคนเรามาแวะตลาดดาวเรืองเนาะ หาซื้อผลไม้ผลไม้ไปกินสักหน่อย ใช่ปะไปใหม่ ตรงนี้ใช่ตลาดดาวเรืองปะ ไปซื้อผักเหรอ โอ้โหผักสดมากทุกคน ฝั่งนู้นจะเป็นพวกหมูพวกเนื้อเนาะ โซนนี้จะเป็นโซนผักทั้งนั้นเลย กระเจี๊ยบ โอ้มะกอก โอ้ ปลาตัวใหญ่ โอ้โหปลาตัวใหญ่
เนาะตลาด
เอาตัวเล็กตัวหนึ่งไปทอดได้ปะ ซื้อปลาทุกคน
เอาตัวหน่อยตัวนึง
แวะซื้อลำไยทุกคน มีทุกอย่างครับตลาดดาวเรือง ลำไยส้มทุกอย่าง เดี๋ยวไปซื้ออันนี้เนาะแก้วมังกร
สองแก้แบบ
เอาส้มไหม
ผมโล
ลูกลูกมันเล็กเนาะ
เอาไหมสักโลนึง
เอาเอาวะล่ะ
ละ
ลูกมันเล็กโอ้
ตัวนี้เจ็ดสิบสองนะเจ็ดสิบสอง
ด้วย อันนี้ทุ่งเท่าไหร่นี่เลย
ตัวนี้ท้องละโลสามสิบก็ได้เอาขอขายสามสิบห้า
สามสิบเอาทุ่งนึง เขาโอนได้บอก
ลูกว่ามีบัญชีอีกอ่ะ ผมมีเงินสดอย่างบ่ ก็ประหยัดว่า
เดินเลาะมาเรื่อยๆทุกคน มาแวะซื้อแก้วมังกรกันเนาะ อันนี้เป็นเป็นตลาดเป้ไม่บอกอันนี้เป็นตลาดตอนเย็นทุกคนเขาเพิ่งเริ่มจะตั้งร้าน ถ้ามาตอนเย็นนี่น่าจะคึกครื้นอยู่นะ
สองโล เอาใส่หน่อยหน่อยหน่อยพี่ลูกดีดีนี่ฮะหน่อยหน่อยหน่อยใส่เอา เออเอา สามสิบห้าคนบอกว่าเขา
แวะซื้อยาเส้นเด้อทุกคน
มีได้แบบแล้วนี่ เลย
ไม่ใช่เป็นซองนะเป็นกระสอบ <laughs> โห
ขอยืมตังค์หน่อยได้ไหม
ทุกคนตอนนี้เราก็แพ็ครถเตรียมตัวกลับบ้านเนาะ ได้ทุกเต็มเลยขนมนมเนย เสื้อกันหนาวฝากน้องนิวน้องอ้นยาสูบผลไม้ผลไม้ เดี๋ยว แพ็ครถก่อนเด้อ
ไก่บานนี่แต่ประมาณสองแสน
โอ้ ทุกคนน่ากินมาก
แต่ว่าแซ่บแซ่บไข่ไก่หลานของ
เรายูเทิร์นมานะเมื่อกี้เนี่ยผ่านไปแล้ว ต้องต้องยู
หมูขายเท่าไหร่
หมูขีดหนึ่งสหาพันกีบขายสองขีดได้
ต้องยูเทิร์นมาซื้อ
ไก่ไก่หันตัวแสนสาวตัวไง มันยากเลยไก่แซ่บแซ่บไข่ไก่หลานทางเลย
เอาเอาไก่บ่หรือเอาหมู
เอาไก่ไก่ก็ได้
เอาไก่ตัวหนึ่งเนาะ
ไก่บ่ซับบ่
เอาหมูด้วยก็ได้
ซับบ่ได้
บ่ซับก็ได้
บ่ซับบ่
บ่
เอาหมูด้วยนะ
โอ้ไก่ใช่หรอ
เอาหมูสองขีดเนาะ
อืม
เอาหมูสองขีดได้เลย
หมูหันซับบ่
โดยหมูหันซับ ซื้อไก่เธอหนึ่งเป็นแสนเป็นแสน
เอาสองชิ้นสองชิ้นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เอาสองขีดเขาขายเป็นขีด
อ๋อ
เขาไม่ได้ขายเป็นชิ้น
จะพอกันกินบ่
อ๋อ
เอาเอาหมดนั่นเลยบอกเขาเอาหมดนั่นน่ะ บอกเขาเอาหมดนั่นแหละ น่ะที่เหลืออีก
ได้เอาไว้ทันก็ได้หมู สบายดีปะลูกนะ
คือบ่รู้
พี่จอนนี่ซื้อเสือมาฝาก
ตัวไหนเจ้าสิรอ
จะสิเอาตัวไหนสองตัวนี่ให้น้องนิ้วตัวหนึ่งเจ้าตัวหนึ่ง
โอ
กับตัวนี้จะเอาตัวไหน
เอาตัวนี้
เอาตัวนี้ก็ เอาตัวนี้บ่ ตัวนี้ให้ไอ้นิ้วบ่
เออ ไอ้นิว
ตัวนี้ให้ไอ้นิ้ว
เออนี่ให้นิวนี่พอ
จะเอาตัวนี้ มาลองนุ่งเบิ้งสนะหอดบาทแล้วพี่น้อง
ตัวใหญ่นะตัวเป็นใหญ่เลย
หล่อว่ะ
โอ้โห
หล่อ ตัวหนึ่งแสนปลายหัวได้แพงเป็นแพงแม่นี่
วัยรุ่นอเมริกาวัยรุ่นอเมริกา
หล่อกับบรุษ
หักขี่ได้เฮ้ยเสียหางามคนหักขี่ได้มันสิสมกันว่าเอ้ย
<laughs>
นุ่งเลยวะนี่
นุ่งเลยร้อน
ว้าวแม่ว่า
โอ้
ใช้บักเดียวมันเฮียหรอบ่
มาทันมา
รอไหนดูดิ
ใช้เสียงไฟ
โอ้รอรอนี่นี่นี่เอาเอามือไว้ในนี้เอามือไว้นี่ เอามือไว้นี่
เอามือเขาท้องเสือ
เอาเอาเอามือเข้านี่เข้ามือเข้านี่ เอามือเข้านี่ เอาเดินเดินคันนี้เดินโอ้โห
อย่างเว้ย ขอบคุณพี่จอนนี่นะขอบคุณครับ
ขึ้น
เอามือออกกันดิ
เอามือออกดิ ครับ เอามือกองในที่ผมครับ
<laughs>
ครับ
โอ้โหว่ายสวยว่ายสวย <laughs>
ตัวนี้ให้ไอ้นิ้วตัวนี้เสือตัวหน่อยพอดีกับไอ้นิ้ว
อ้าวมักสุดใจเลยหันไม่ปอ
อืมอันนี้ก็หล่อ โอ
ซื้อ้ รถมาแล้วพี่น้อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหันหน้ามาทางนี้พี
โลมานี่ เจ้านี่ให้
่ หันหน้ามาทางนี้พี่
โอ้
ดูเลยครับ
รถใหม่รถใหม่รถใหม่
บ่
เอาเขาถ่ายคลิปแบบถ้าว่าสิซื้อให้น้องมิมีเขาบ่ได้
thank you นะ อ๋อ thank you นะ
<laughs>
ปีใหม่ซื้อให้ซ้ำพี่น้องเอ้ย
น้องควร
แต่รู้จักเอาเงินต้องเคยทางสาม
เอาขยันจะแบบโมนะโมนะโมนะยันเออ
ว่า
ที่มัน
อืม
คือ
ปีใหม่ซื้อให้ขอบคุณนะปีเด้อขอบคุณหลายๆ
จ้าโรจ้า
เอ้ย
โอ้เหมาะเนอะรถนี่
อุ้ยปลาอู
มานั่งลองท้องทุกคน ลองท้องก่อนก่อนเข้าเย็น <laughs> น้องนิวเลิกเรียนมาพอดีเนาะ
เอาละ
แล้วเสื้อหล่อโอ้โห
ตัวสีใส่ด้วยว่าด้วยสีขาใส่เป็นเพียน
อะไรโรงเรียน
ต้องรอหน้าหนาวกันเนาะ
นี่
ใช่
นี่ก็เริ่มหนาวแล้วเนาะเนี่ยมามาใส่
อ่ะลองลองดูลอง
พอดีอยู่บ่ เห็นแต่ว่าของเสือบด
หล่อเด้อ โอ้โห
ป๊าบ
พอดีเป๊ะ
พอดี พอดีมอนิวได้เสือใหม่หนึ่งไปเพียน
เฮ้ยพอดีพอดีจริงๆพอดีจริง
มึงน่ะติดขอบบ่ เออ
ๆพอดีเป๊ะ
แล้วค่ะ ออกกันเนียวมายืนเที่ยงกันเมืองไฟสิดอกกัน
รอ อ่า
เสือใหม่เบอร์สอง
โอ้
ขอบคุณพี่จอนนี่หน่อย
หล่อทั้งคู่
คุณคุณ
โอ้เข้าท่าเข้าท่า
แกะไว้เด้อ ให้แม่พุ้ยเอาไปให้
โอ้ยเด็กๆได้เสื้อกันหมดแล้วทุกคนคลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมขอตัวไป ลองท้องก่อนครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับบ๊ายบา
บ๊ายบายไปลูกนั่นล่ะ
ย
เสื้อ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอ้ยบ๊ายบายนั่นล่ะ
ไม่ไหว